อันดับประเทศที่อันตรายที่สุดในโลกในปี 2022 ที่นักท่องเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวัง ในนี้มีไทยแลนด์ติดอยู่ด้วย ในอันดับที่ 12 จาก 50 อันดับ ไม่ได้บอกว่าห้ามไปหรืออะไรแต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวัง ก็เป็นการจัดอันดับจากบริษัทประกันระดับโลกแห่งหนึ่ง เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งเขาก็จัดอันดับมาคือประกันเขาก็ต้องมี list พวกนี้ เพราะว่าเมื่อลูกค้าซื้อประกันไปแล้วก็อาจจะมีการต้องมาเคลมประกันเกิดขึ้น ฉะนั้นเขาก็เหมือนจัดเป็นข้อมูลเอาไว้อะ จัดข้อมูลเป็นดัชนีความปลอดภัย Travel Safety Index ซึ่งจัดจากนี่เลยทางข้างล่างก็คืออัตราการฆาตกรรมโดยปืน เดี๋ยวรูป อัตราอุบัติเหตุบนถนน อัตราการฆาตกรรมโดยใช้สารพิษ อัตราการเสียชีวิตจากความสกปรกแล้วกัน มีรูปแมงสาบด้วย อันนี้อะไรไม่รู้อะ โรคติดต่อ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะฆ่าตัวตาย แล้วก็ภัยธรรมชาติ แล้วก็มีคะแนนรวมอยู่ทางขวาด้วย เอาเรียงกันไปเลย เอาบางประเทศก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจัดอันดับกันทีหลัง ก็คือประเทศที่น่าสนใจที่เรามักจะรู้จักกันก็คืออินเดียติดอันดับที่2แต่แอฟริกาใต้อันดับ1ก็คือชนะคนอื่นเขาขาดลอยเลย 500 ติดลบนะ คะแนนติดลบหมดเลย ติดลบ 500 คะแนน อินเดียติดลบ 370 แล้วก็มีอะไรอีกเม็กซิโกด้วยเหรอ ติดลบ 285 แคนโบเดีย อันดับ 6 ติดลบ 254 ฟิลิปปินส์อันดับ 7 ติดลบ 243 เวียดนามด้วย <laughs> ตอนนี้อยู่เวียดนามอยู่ตอนที่พูดวิดีโอนี้ อันดับ 9 ติดลบ 229 แล้วก็อินโด ติดลบ 226 จีน ไม่พูดคะแนนแล้วนะ ไทยแลนด์ อันดับ 12 มาเลเซีย อันดับ 18 มีอเมริกาด้วย อันดับ 20 ก็คือเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่ดันมาติดอันดับความไม่ปลอดภัย จัดจากอะไรเนี่ย มีบัลแกเรีย อันดับ 25 โปแลนด์ อันดับ 26 ตุรกี อันดับ 27 ฮังการี อันดับ 28 แคนาดาด้วย อันดับ 29 เกาหลีใต้ อันดับ 30 มีออสเตรเลียด้วย อันดับ 32 เอาเป็นว่ามาเรียงสีดูจากสีแล้วกัน ก็เป็นแผนที่นี้ตามรายประเทศ ส่วนจะน่าเชื่อถือได้หรือไม่ก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเอง เพราะว่าตามสีแล้วนี่ไง เนี่ยพวกสีแดง มีสีแดงเข้มก็คืออินเดียใช่ไหม ไทยเราก็สีแดงปกติ แล้วก็มีพวกนี้สีส้ม สีส้มเข้ม ส้มอ่อน สีเหลือง โอ้ยุโรปกลายเป็นสีเหลือง แล้วก็สีเทานี่คืออะไร ไม่มีข้อมูล ครับ ก็ประเทศพวกสีส้มกับส้มอ่อนกับสีเหลืองมันจะมีบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าประเทศที่เขาจะรวบรวมข้อมูลได้เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศใช่ไหมไอ้พวกสีเทาเนี่ยเก็บข้อมูลไม่ได้ไง ฉะนั้นก็เลยจำนวนประเทศที่เก็บข้อมูลได้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ มาดูอันดับ1ซึ่งก็ขอไม่ได้พูดทุกอันนะ อันดับ1ก็คือแอฟริกาใต้มาติดเพราะอะไร คือชื่อเขาเป็นแอฟริกานะแต่ความเป็นจริงคือเป็นประเทศที่มีชาวยุโรปบางส่วนมาอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วไม่ได้เพิ่งยุคปัจจุบันเพราะว่าเป็นจุดหัวมุมของการเดินเรือว่าจะล่องเรือจากยุโรปสมัยล่าอาณานิคมก็ต้องมาเลี้ยวเรือที่แอฟริกาใต้นี่แหละ คือเป็นหัวมุมของทวีปหัวมุมข้างล่างสุดน่ะก็เลยมีบางส่วนก็เลยปักหลักอยู่ที่นี่ด้วยเลยคือเป็นประเทศที่มีความสวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายในแต่ละปีมีธรรมชาติที่หลากหลายมาก แต่ว่ากลับกลายเป็นประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุด อัตราการเสียชีวิตเนื่องจากโรคติดต่อก็สูงที่สุดคือต้องบอกก่อนไม่ใช่สูงที่สุดในโลกนะสูงที่สุดในประเทศที่เขาไปเที่ยวกันแล้วก็ติดอันดับ6ประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนสูงที่สุดคือความรุนแรงอย่างเช่นการปล้นการข่มขืนหรืออื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเหรอแม้แต่ย่านศูนย์กลางทางธุรกิจก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงได้เหมือนกันหลังจากที่มืดแล้วในความคิดของออฟนะไม่ได้บอกว่าถูกคือยังไงถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวเนี่ยยังไงมันก็ไปได้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าพวกประเทศที่ไม่มีข้อมูลนะอันนั้นนะที่ต้องคิดดูว่ายังไงแต่ว่าถ้าขึ้นชื่อเป็นประเทศท่องเที่ยวยังไงก็ไปได้เพียงแต่ว่าถ้ารู้ว่ามันมีความเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเช่นชาวต่างชาติถ้ารู้ว่า อ๋อมาประเทศไทยแล้วมีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีคนที่จ้องจะหาผลประโยชน์จากชาวต่างชาติอยู่เสมออย่างเงี้ยถ้ารู้ว่ามีความเสี่ยงก็แค่ระมัดระวังมากขึ้นอันดับ2ก็คืออินเดีย ก็คือมีอัตราการฆ่าตัวตายต่ำแต่ว่ามีการเสียชีวิตจากเรื่องของความไม่สะอาดเนี่ยสูงที่สุดอันดับต้นๆเลย ก็ต้องแยกก่อนว่าโอเคได้ขึ้นชื่อเรื่องนี้แต่ว่ามันก็ต้องมีทั้งย่านที่มันโอเคหน่อยใช่ไหมไม่งั้นคนประเทศเขาจะอยู่กันได้ยังไงใช่ไหมกับย่านที่ไม่โอเคหรืออะไรเงี้ย เป็นประเทศที่มีความต่างชั้นกันมากถึงแม้เราจะได้ยินว่าโอ้โหเดี๋ยว CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีเชื้อสายอินเดียหรือคนอินเดียไปฝังรากลึกในอังกฤษกันเยอะมากแต่มันเป็นความต่างชั้นในเรื่องของรายได้ฉะนั้นแล้วประชากรตั้ง 1,300 กว่าล้านคนเนี่ย คือถ้าต่างมากก็คือมีทั้งรวยมากๆแล้วก็มีทั้งจนมากๆฉะนั้น 60% ของประชากรเนี่ยต้องอยู่ด้วยเงินเพียงแค่$3ต่อวันก็คือวันละ100กว่าบาท 60% เลยเหรอ ที่น่าสนใจคืออัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนโดยคะแนนรวมทั้งหมดนะเราติดที่อันดับ 12 ของคะแนนรวมทั้งหมดแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนี่ยเราอยู่อันดับ3นะจ๊ะจะบอกให้คือมันต้องมีทั้งอันที่ข้อดีกับข้อเสียใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ข้อเสียของเราที่ร้ายแรงมากคืออุบัติเหตุบนท้องถนน แล้วประเทศอื่นเรื่องเสียชีวิตบนท้องถนนอันดับ1โดมินิกันอันดับ2ซาอุอันดับ4เวียดนามอันดับ5มาเลเซีย <laughs> เอ๊ะ มีกัมพูชาด้วยจีนอินเดียเม็กซิโกอเมริกาด้วยเหรอที่ติดอยู่ใน top 20นี้แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็มีคนเสียชีวิตบนท้องถนนมากกว่า 1,300,000 คนต่อปี โดยเฉพาะอันดับ1อย่างโดมินิกันนี่มีการเสียชีวิตจากบนท้องถนนทุกๆ2ชั่วโมง อันนี้คือฟันธงอีกรอบหนึ่งก็คือนี่ไงไทยแลนด์อยู่อันดับ3ที่เสียชีวิตบนท้องถนน มันก็เกี่ยวแหละเพราะว่าถ้าชาวต่างชาติมาไทยก็ถ้าอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยก็มักจะเช่า motorbike ใช่ไหมอันนี้แหละที่ต้องระวัง แล้วก็อันดับของการเสียชีวิตจากความไม่สะอาดความไม่สะอาดนี่คือไม่ใช่แบบถนนไม่สะอาดห้องไม่สะอาดร้านอาหารไม่สะอาดแต่โดยตรงเลยคืออาหารไม่สะอาด มันก็ส่งผลต่อสุขภาพหรืออาจจะมีการใส่สารแปลกปลอมใครจะรู้นะเพิ่งได้ยินข่าวมาอย่างเช่นของไทยแลนด์เนี่ยก็ถ้าร้านหมูกระทะก็หลายเจ้าเลยใส่ฟอร์มาลีนเพราะคิดดูเนื้อนี่ตั้งอยู่ตั้งนานแล้วแล้วจะไม่ให้บูดเน่านี้เป็นไปได้ยังไงหรือว่าขัดไอเตาของหมูกระทะด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็เลยไปติดอันดับ6ของการเสียชีวิตจากเรื่องของความไม่สะอาด อันดับ1ก็แน่นอนเหมือนเดิมอินเดียอันดับ2แอฟริกาใต้อันดับ3อินโดนีเซียอันดับ4กัมพูชาอันดับ5ฟิลิปปินส์โอ้ฟิลิปปินส์นี่ยิ่งกว่าอีกเหรออยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลยแล้วเอามีเกาหลีใต้ด้วยเหรออันดับเท่าไหร่10เนอะเวียดนามอันดับ11เกาหลีใต้เป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มาติดอันดับกับเขาด้วยได้ยังไง แล้วก็ใน top 20นี้มีชื่อที่น่าสนใจอย่างเช่นจีน แล้วก็มีเยอรมนีด้วยอยู่อันดับ18โรมาเนียอันดับ19คืออ๊อฟนึกถึงตอนที่อ๊อฟไปทริปยุโรปของอ๊อฟเนี่ยอ๊อฟก็นึกไม่ค่อยออกว่ามีช่วงที่อ๊อฟท้องเสียบ่อยๆบ้างหรือเปล่านึกไม่ค่อยออกอาจจะมีก็ได้แต่ว่าพอช่วงที่กลับมาก็ไม่ได้บอกว่าเฉพาะไทยอย่างเดียวหรอกก็ตลอดทางนั่นแหละก็จะนึกได้เลยว่าจะมีช่วงที่ท้องเสียอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ก็มีเสียชีวิตจากโรคติดต่ออันดับ1กับ2นี่คู่กันมาแทบจะทุกอันเลยนะแอฟริกาใต้กับอินเดียเนี่ยอันดับ3นี่เลยแคนโบเดียฟิลิปปินส์อีกแล้วอินโดนีเซียอ๋อของไทยเราดีหน่อยไปอยู่อันดับที่10กว่ามั้ง แล้วก็มีตุรกีอันดับ17แล้วก็มีโรมาเนียอันดับ20แล้วก็สุดท้ายก็น่าจะเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ วงเล็บที่ไม่ใช่ทางรถยนต์รถยนต์นี่แยกออกไปนี้เสียชีวิตจากอื่นๆอุบัติเหตุอื่นๆนึกถึงอะไรดีอย่างเช่น โดนทำร้ายใช่ด้วยไหมตกท่อเดินป่าแล้วตกเขาหรืออยู่ดีๆเดินเดินอยู่ก็มีนะมีข่าวที่แบบว่าใต้ตึกที่กำลังก่อสร้างก็โดนท่อนเหล็กท่อนใหญ่ล้มทับอะไรอย่างนี้ ครับอันดับหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงเจ้าเดิมอีกแล้ว จะน่าไปไหมประเทศนี้แอฟริกาใต้ ส่วนของอินเดียได้อันดับ5อีกแล้วไทยแลนด์อีกแล้วอันดับ7มี UAE ด้วยที่มีดูไบก็อันดับ8ในยุโรปก็มีนะบัลแกเรียอันดับ10มั้งโปแลนด์โรมาเนียอันดับ10กว่าเช็กรีพับลิกอันดับ19สังเกตว่าของเราจะติด top 10 ซะหลายหัวข้อเลยอยู่เหมือนกันย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้บอกว่าห้ามไปไม่ควรไป พวกที่ติดอันดับต้นๆนี่คืออันตรายมากไปไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ ก็แค่รู้ไว้อ๋อมีความเสี่ยงก็ระมัดระวัง อย่างของถ้าเป็นการท่องเที่ยวของประเทศของเราก็ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะติดท็อป 10 ตั้งหลายอันดับตั้งอุบัติเหตุบนท้องถนนบ้าง เรื่องของความไม่สะอาดบ้าง เรื่องของอุบัติเหตุอื่นๆบ้าง เรื่องของโรคติดต่อบ้างอย่างนี้ก็จะได้เอาไปปรับปรุง เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่าข้อมูลตรงนี้น่าเชื่อถือได้ไหมก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ